อายุแค่นี้ก่อนจะคิดเรื่องหาผัว เอาเวลาไปตั้งใจเรียนให้จบมัธยมปลายก่อนดีไหม สารวัตร คือ หุบปากไม่ต้องพูดอะไรแล้ว นี่ถือเป็นความหวังดีที่จะเตือนเธอครั้งสุดท้าย เกิดเป็นผู้หญิง อย่าทำตัวง่ายเพราะผู้ชาย เซ็กกับความรักมันคนละเรื่อง นี่พี่กำลังเลี้ยงหนูหรือเลี้ยงหมู ดวงหน้าสวยสายพรืด เปล่าค่ะพี่คิน รีไม่ใช่หมู แต่เป็นสายมูตั้งหากหมูปิ้ง หมูย่าง หมูสามชั้น ได้หมดเลยค่ะ หญิงสาวฉีกยิ้มหวานน่ารัก ตบมุกตลก ชวนให้สารวัตรหนุ่มหัวเราะร่วน จนน้ำหูน้ำตาเล็ด ความหิวของผู้หญิงช่างมีพลังทำลายล้างสูงจริงๆ อาคินคิดว่าอาหารมื้อนี้ดีกว่ามื้อไหนๆที่เขาเคยกินมาเลยทีเดียว พี่อาคินกลับมาหารีอีกทำไมเหรอคะ เมื่อหนังท้องเริ่มตึง สมองก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง เมย์ยังไม่ลืมคำถามที่ตั้งใจไว้ แม้จะถูกหลอกล่อด้วยของกินให้หลงลืม จนออกนอกทางไปบ้าง ทำเอาอาคินปรับโหมดตามเกือบไม่ทัน เด็กอะไรเปลี่ยนโหมดอารมณ์ไวชะมัด พี่อยากคุยเรื่องของเราให้ชัดเจน แต่ถ้าจะให้ดีพี่ว่าเราเปลี่ยนสถานที่คุยกันดีกว่า